ตัวนึงนะคะ เครื่องกลึงซันชิงนะคะ 8 ฟุต รุ่น SK 2660 นะคะ วงสวิง
ได้
26 นิ้วนะคะ ตัวนี้ที่ลูกค้าจองเอาไว้คู่กับเครื่องมิลลิ่งต้าลี่นะคะ นี้ลูกค้าก็ได้ทำการมา
ของนอกของเดิม
ลองเครื่องอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราทำสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำสีใหม่นะคะ นี่สวยมากค่ะ วันนี้เฮียก็แนะนำวิธีการใช้เครื่องให้ลูกค้านะคะ
อันนี้ไว้ปรับตัวเลขตามช่องนะครับ
อ๋อ
1 ถึง 9นะว่าเราจะเอาชุดไหนชุดไหนเนี่ยครับ
เอาชุดไอ้สี่เกลียวทั้งหมด
เพราะว่า ก็คือทั้งเกลียวทั้งปีกอยู่ในกระเป๋าเดียวกันเนี่ยครับ ถ้าเป็น อย่างเกลียวนิ้วเนี่ยเกลียวสี่เกลียวนิ้วนะครับ ก็จะปรับสมมตินะครับ เกลียวสี่
อ่า
B D W F
เหมือนที่ชี้อยู่นี่สี่
แต่อันนี้ต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่เกลียวสี่นะอันนี้เป็นช่องแต่เกลียวสี่อ่ะมันจะต้องเป็นตามช่องที่หนึ่ง
อ่า
เนี่ยเป็นแถวนี้
ใช่แล้วไอ้ตัวนี้เราสังเกต
แล้วเราก็หมุนนี่ครับ หมุนลูกศรไม่หามัน
อ่า
เสร็จแล้วเราก็ล็อก
อ๋อคือต้องอันกดอันนี้มาก่อน
ใช่ใช่ถ้านี้ล็อกอยู่
อันนี้ก็หมุนไม่ไปอ่ะ
มันจะหมุนไม่ได้ ต้องปลดล็อกถึงจะหมุนได้นะครับ ล็อกปุ๊บ
เอ
เสร็จ
ออยู่หนึ่งแล้ว
เกลียวสีนะคะ
แล้วก็ B D W F B
เลื่อนไปที่ช่อง 1
D
เออ
แล้วก็ B D
W F
อ่า
W F
F
โอเคอันนี้คือเป็นสี่เกลียวนิ้วละ
เป็น เกลียวนิ้ว อ๋อ
ก็คือเนี่ยก็จะเป็นตารางชุดนี้
อ๋อสี่เกลียวนิ้ว
ใช่ฮะเวลาเปิด
ใช่ ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายไหม
คือดูตามตารางอย่างเดียวนะ
ทำวิดีโอไปฟ้อง
แล้ว ก็คือต้อง ก็คือลองกลึงแล้วก็เอาหวีวัดเกลียวมาลองวัดดูแต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่มี
เดี๋ยวพี่ส่งคลิปเข้าไปให้นะคะ เหมือนเผื่อว่าเอาไว้แบบ
พลาดแล้ว
ดูเลยว่าแบบนี้อะไรเงี้ย
คือถ้าเราพลาด จะพลาดก็ต่อเมื่อเราปรับเข้าไม่ตรงเลย
นี่ตรงเพจนะ
ถ้าไม่ตรงเหตุ แล้ว ก็เดินถอยหลังเอา
นี่น้ำมันเปลี่ยนให้ผมแล้ว
เห็นแล้วครับเนี่ยครับใสปิ๊งเลยครับ
อ๋อ
นี่คือใสปิ๊งเลย
ใส่จนจะมองไม่เห็นละว่ามีน้ำมัน
ใสจนเหมือนไม่มีน้ำมัน
อันนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ใส่หรือเปล่า
ใส่แล้ว อันนี้นะ กำลังเทสเครื่องกันอยู่นะคะ
อะไรครับ
ว่าน้ำมันเลี้ยงนี่
ใช่อันนี้เป็นไว้เลี้ยงพวก แกนมันเนี่ยครับมันรู้สึกมันจะหยอดแล้ว มันจะลงมาทีเดียวครับใช่
สี่เผาสามเผานี่
ครับ
โอ้นี่เป็นตัวเผา
มันจะมีรู้สึก แกนนี้จะมีลูกปืน มีลูกปืนของแกนครับอันนี้เป็นแค่เพลา
ของมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ครับก็คือ